สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ ใกล้ๆบ้านมาทานกาแฟนิดนึงก่อนที่จะเข้าทำงานในช่วงเช้านะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงนะครับ นั่นก็คือตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะถูกที่ทำงานปลดออก นะครับ สาเหตุที่จะถูกปลดออกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบริษัทเนี่ย ประกอบกิจการนะครับขาดทุนมา สอง ปีติดต่อเนื่องกันแล้วนะครับ แล้วก็บริษัทของผมเองเนี่ยก็จะมีบริษัทแม่อีกบริษัทหนึ่งที่คอยให้เงินทุนมาสนับสนุนในการทำโปรเจกต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ผมเข้ามาทำงานให้กับบริษัทนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะทำโปรเจกต์ใหญ่ เพื่อที่จะให้บริษัทเนี่ยสามารถประกอบกิจการให้มันได้กำไร เนื่องจากโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยมันจะทำให้ มีรายได้เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยมัน มันทำ ไม่ไม่สำไม่เชิงว่าไม่สำเร็จนะมันทำช้าเกินไปนะครับ แล้วก็คือ บริษัทแม่เนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะหยุดการ support นะฮะก็คือตัด ตัดเงิน support ออกไป มันก็เลยทำให้เนี่ยบริษัทมันไปต่อไม่ได้ ก็คือบริษัทผมเนี่ยจะถูก หมายถึงว่าแช่แข็งไว้นะครับ ไม่มีอะไรสร้างอะไรใหม่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็คนงานที่ในอยู่ในบริษัทเนี่ยประมาณ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะก็คือต้องถูกปลดออกไป ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ เขาจะเหลือไว้เฉพาะแค่คนที่ คอยดูแลพวกเว็บไซต์เล็กๆ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่นั่นก็คือเหตุการณ์ณตอนนี้นะครับ ผมถูกบอกข่าวเนี่ยทุกคนถูกบอกข่าวเนี่ยมันเป็นประมาณว่า มันมีเช้าวันหนึ่ง ได้รับอีเมลมาจาก ผู้จัดการระดับสูงนะครับ ว่าอยากจะเรียกประชุมทีม ซึ่งผมก็รู้สึก ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีผู้จัดการระดับสูงมาอยากประชุมทีมแบบไม่ ไม่บอกก่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปได้ทางเดียวนะครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ บอกตอนเช้าประชุมตอนบ่าย แล้วก็บอกทุกคนว่าทุกคนเนี่ยจะถูก ปลดออกนะครับ มันก็ทุกคนนี่ช็อกมากนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเองก็ไม่ได้ช็อกแบบอะไรมากมายนะครับถามว่าช็อกไหมก็ช็อกนั่นแหละครับ แต่ว่ามัน ได้กลิ่น ว่าผมได้เขาว่ามันจะมาทางนี้นะครับเพราะว่าผมทำงานโปรเจกต์แล้วมันจะเห็นจำนวนเงิน ที่หมุนเวียนในบริษัท มันก็เลยพอทำให้ เห็นภาพนะครับว่ามันมันน่าจะไปไม่รอด ซึ่งมันก็เป็นจริงๆ แต่ผมคาดการณ์ว่ามันจะไปไม่รอดประมาณ ปีหนึ่งถึงสองปีนะครับ ก็คือผมจะอยู่ต่อประมาณปีหนึ่งถึงสองปี แล้วก็จะเริ่มดูว่าถ้าเกิดว่ามันมันไปไม่รอดจริงๆ ผมจะมีที่ทางอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ามันคาดผิดคาดนิดนึงก็คือเขาบริษัทแม่เนี่ยตัดสินใจที่จะ จบบริษัทผมเนี่ยเร็วกว่าแต่ที่ผมคาดเดาไว้นะครับ แผนการต่อไปของผมเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้ผมก็เริ่มอัปเดต ซี วี หรือไม่ก็บ้านเราเรียกว่า Resume นะครับให้มันเพิ่มประสบการณ์ที่ผม ทำงานให้กับบริษัทนี้เนี่ยลงไปนะครับ ตลาดแรงงานโดยเฉพาะสายเทคในแถวยุโรปแล้วก็อเมริกาแล้วก็แถวอังกฤษตอนนี้มัน ไม่เหมือนกันต่างกันนิดนึงจากเมื่อสองปีที่แล้วนะครับตอนที่ผมกำลังหางานก็คือมันงานมันมีนะครับงานมีเยอะแต่ว่าคนแข่งขันกันเนี่ยจะค่อนข้างจะสูง ถ้าเกิดว่าไปดูตาม job board หรือว่า LinkedIn อะไรประมาณนี้ครับก็จะ ตัวที่บอกสมัครงานเนี่ยเขาจะบอกว่าจำนวนคนสมัครมีเท่าไหร่ แต่ละงานเนี่ยนะครับ คนสมัครร้อยขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องไปแข่งกับคนร้อยกว่าคนเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ มีผลอะไรมากมายนะครับเพราะว่าร้อยคนเนี่ยบางคนก็สมัครมั่วๆไปแบบว่า กดสมัครไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะสมัครจริงๆแต่ว่า โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะมาดู พวก ซี วี หรือ Resume เนี่ยก็เป็นคนอยู่ดีนะครับแล้วก็เขาจะดูว่า ซี วี ของเราหรือว่า Resume ของเราเนี่ยมีประสบการณ์ตรงกันกับ การประกาศหางานไหมอย่างเช่นว่าเขาประกาศหางานว่าอยากได้ skill เอ บี ซี อย่างนี้นะครับแล้วเราในในใบ Resume หรือว่า ซี วี ของเราเนี่ยมี skill เอ บี ซี ตัวนี้ไหมเขาก็จะดูตัวนี้นะครับเป็นหลักก่อน อ่าแล้วก็อีก กลยุทธ์หนึ่งที่ผมทำก็คือ ผมต้องเอาตัวของผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรดาร์ของ Recruiter นะครับหรือว่าบริษัทจัดหางานให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าบริษัทจัดหางานเนี่ยเขาจะ ทำเงินจาก เอาคนเนี่ยนะครับให้ส่งให้กับบริษัทนะครับก็คือถ้าเกิดว่าคนของเขาเนี่ยถูกบริษัทจ้างไปเขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นไปใช่ไหมครับ นั่นก็คืออีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับที่ทำให้ผมได้งานเนี่ยสองสามงานที่ผ่านมาก็ได้จาก Recruiter ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ตอนนี้ผมก็กำลังคุยกับ บริษัทอยู่นะครับว่าการจ่ายชดเชยเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง เพราะว่า เงินค่าชดเชยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้สองเดือนนะครับเงินเดือนสองเดือน แล้วก็อาจจะมีรายได้ เพิ่มขึ้นมานิดนึงไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีจำนวนไหนบ้างนะครับก็คือเขาจะมีพวกวันหยุดวันหยุดปีหนึ่งเขาจะได้ประมาณยี่สิบห้าวันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่หมดเนี่ย เราก็จะได้วันหยุดตัวนั้นไปด้วยนะครับ อันนั้นก็คือรายได้อีกอันหนึ่งที่จะเข้ามา ซึ่งก็คิดว่าน่าจะมีรายได้พอประทังประมาณสองเดือนนะครับแต่ว่าก็ต้องรีบหางานเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เงินหมดก่อน <laughs> มันก็จะ ลำบากนะครับ ถ้าจะให้ผมดูสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถามว่าประหม่าไหมหรือว่ารู้สึกกังวลอะไรไหม ก็รู้สึกกังวลนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่าผมเคยผ่านจุดนี้มาสองครั้งแล้วนะครับ ก็รู้ว่า process หรือว่าการถูกปลดงานออกจากงานเนี่ยขั้นตอนมันมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการควบคุมอารมณ์เนี่ยมันต้องทำยังไง อันนี้ผมก็มีประสบการณ์แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าไม่เรียกว่าไม่ไม่ไม่กังวลจนเกินไปนะครับ หรือว่าใจเย็นอันนั้นก็คือความรู้สึกณตอนนี้นะครับ ก็คือรู้สึกช็อก แต่ว่าก็รู้สึกว่าตัวเองสามารถควบคุมตัวเองได้ แล้วก็รู้สึกว่าขั้นตอนการหางานใหม่มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าการหางานของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ส่งคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เข้ามาในเข้ามาในช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ